ไหน
โอเคเหลือๆนี่ครับ
ไหน สวัสดีครับทุกคน
โอเคโอเคไม่ต้องเติม
ไหนมันเหลือเท่าไหร่
แต่เอาไปเผื่อจอนเอาไปเผื่อเลย นี่ครับ
เติมไปเลยทีเดียวเยอะๆหน่อย
อืมเติมเยอะไม่ได้
บ่
เติมเกินไม่ได้
เพิ่งรู้ครับว่าหัวแยกมันต้องใช้แก๊สด้วยครับโอ้ อะไรวะ งงเลย รุ่นใหม่ต้องใช้ไหม
ใช่ครับมีครับ มีน่าจะมีทุกรุ่นมีครับ
มีเหรอ เอ๊ะรู้สึกว่ามีรุ่นใหม่ไม่ต้องใช้ก็มีนะ
มีครับมีครับเพราะว่าเขาจะขายมาเป็นชุดแล้วครับ
เหรอ อ๋อ
เขาจะขายมาพร้อมถังพร้อมแก๊สแถมเขาจะให้มา
บ่
เขาจะ เป็นชุดมาให้เลยครับ
เบะงงว่ะแล้วทำไมมันก็ใช้ไฮดรอลิกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ่อไฮดรอลิก มันจะไปแค่เหวี่ยงพี่แต่ว่าตัวที่อัดก็คือมันจะมีอากาศช่วง
เหรอ
ระยะ
อ๋อ
ช่วงห่างระหว่างลูกลูกสูบกับตัวดอก
เหมือนนั้นหรือเปล่าเหมือนปั๊ม เหมือนปั๊มน้ำ ต้องเติมลมอ่ะ
เหมือนแยกเราพี่
ใช่ไหม ฮะ
แยกแยกเราเป็นลูกสูบมันจะมีลูกสูบ
อ่า
คอยดันอากาศอัดเข้าไป
อืม
อากาศตัวนี้มันไม่ทำให้อากาศมันร้อนอะข้างในอะ
อ๋อ
มัน ไม่ไม่ให้ลูกตัว ตัวเหล็กนี่มันร้อน
อ๋อ
ครับ
อันนี้เราอันนี้มันเติมเติมเท่าไหร่นะ
สิบปอนด์
สิบปอนด์สิบปอนด์นี่ใช้ได้กี่กี่วันถ้าเราเอาเย็กเต็มที่ทั้งวันอะ
มันนานอยู่นะพี่อันนี้ผม ตั้งแต่ ไปแยกให้ กรมชลประทานก็ยังยังไม่เติมเลย
เหรอ
ก็ยังอยู่นะมันอยู่ถ้าไม่ไม่ไม่รั่วไม่อะไรก็อยู่
เหรอ อ๋อ
ครับ พี่จอนลองดู
อ่ะลองลอง
เขาได้เปิดได้ปะ แต่ มันดังว่ะ <laughs> เดี๋ยวคนตกใจไปขึ้นรถเลย เดี๋ยวพี่ขึ้นรถ
ดังอะไร นี่ลองดูดิ
เอาลองเปิดยังลองเปิดดูก่อน
ลองดูก่อน เพื่อความชัวร์ ไม่มีใครอยู่เราเขาอพยพไปหมดแล้ว ทดสอบทดสอบ โอ้ โอ้ เดี๋ยว ได้ไหม โอเค อ่าเดี๋ยวขึ้นรถเลยครับ ติดเครื่องก่อน เอาเดินไปขึ้นหนูเลย พร้อมแล้ว
ครับ
เราจะไปแยกทำลายบังเกอร์ใช่ไหม
ก็ ถ้ามีคนจ้างก็ไปครับ
ฮะ
<laughs> ถ้ามีถ้ามีคนจ้างก็ไปครับ
นี่จะไปเนินสามห้าศูนย์นี่นี่
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
ไปไหมนี่
ไปไปไปพี่พาไปก็ไป
ไปสามห้าศูนย์เลย ไปแยกเนินสามห้าศูนย์เลยเนี่ย เนี่ย มันอยู่ในรูใช่ไหม เดี๋ยวไปแยกปิดเลยนี่ ทดสอบมาหน่อยเด้อตัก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 เลยเด้อ เออแรงพอไหมนี่ เออ เมน เจอแน่ จัดไป เจอแน่ แยกปิดรูแม่งเลย เจอแน่เจอแน่ ชอบขุดรูอยู่ใช่ไหม อะ โอเค เอ๊ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเมน บังเกอร์หนาใช่ไหมเดี๋ยวเจอ กำลังขึ้นเทเลอร์ เออเอาหัวแยกไปเลย โอ้กดเลยกดเลยกด กดเลยกดเลยกดเลย เอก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  กดเอกกดเอก กดเอกกดลอยเอก กดกด กดกดบุ้งกี้เอก เอาเอา เอากด เอานั่นแหละ โอเค เลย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  เปลี่ยนนี่นะ มาตรงมาตรงมา ว้าวว้าวว้าว โอเค เจอแน่เหม็นเจอแน่ เดี๋ยวไปแยกปิดรูเลย อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวแยกแยกปิดรูเลยเด้อ พรุ่งนี้
โอเคพี่โอเค
ปิดรูแม่งเลย เรียบร้อย ไป ลุย เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายทุกท่านครับ เดินทางปลอดภัย